เล่นกันยังไง กติกานี้ยังไง
เล่นผ่านอย่างเดียวเอ้ยขึ้นอย่างเดียว
ขึ้นอย่างเดียว เอาแค่ขึ้น โอ้แตกด้วย
หายครับหายหาย เห็นแล้ว
มา
ไม่มาเอาขึ้นอย่างเดียวไม่ได้ไง ต้องไม่ตอนลงด้วย ต้องเอาขึ้นอย่างเดียว
โจหนองขามนะครับตอนนี้นะครับจะปะทะกับ
กระดาษ นี่กระดาษ
เรามาดูครับ
นี่กระดาษหนึ่งไงอยู่แล้ว
พี่แหวงเพชรบูรณ์นะครับ กำลังใช้สูตรนะครับแหวงเพชรบูรณ์นะครับ นี่คนนี้ครับ
ขึ้นบนละเฮ้ย
เชี่ยวชาญมากนะครับกับการทำบั้งไฟนะครับ เคยไปแข่งบั้งไฟล้านที่ยโสธรมานะครับ
ทำมา10 บั้ง
ใช่ครับแต่บั้งเดียว
ขาด เดียวเลย
อันนี้ผสมดินปืน
โอ้เหรอ
มีสูตร
มองไปเห็นเหรอ
ไหนหนูไปเก็บมาแล้วที่มันหล่นเมื่อกี้เหรอ เฮ้ยใช่เหรอ ไม่ใช่แล้ว
นี่หางนี่
มันนี่ นี่อันนี้
ใช่ไหม
อะไรลูก
อันนี้ใช่ไหมอันนี้จับไปสู้กัน
อ๋อไอ้นี่ที่มันเฮ้ยทำไมมันบีบอ๋อ
พกปืนด้วยอ่ะ
อ๋อหัวมันเหลืองเงี้ยเวลามันพุ่งขึ้นไป
ไม่มันจะอย่างนี้แหละถ้าเป็นที่เราเอาขึ้นเฉยๆมัน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับ 2 บาทครับ2 บาท
มาดูเรามาดูของจังหวัดเพชรบูรณ์
2 บาทครับ2 บาทเขาเคยเล่นมาแล้วบั้งไฟล้าน
นะครับเรามาดูของเพชรบูรณ์นะครับในตอนนี้
เล่นมาแล้ว 200เขาเสียไป400เสียไป400แล้วเจ๊
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดูกันนะครับ
หายาวสายยาวให้ ออกไกลเลยมีเฮ้ยตามมาตัวเลย
เอาแล้วครับ
แล้วแตกตู้ม
อ้าว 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 ยังไงอะ โอ้โห
อะไรวะ โอ้ย
อะไรอะ โฆษณาซะดีเลยแชมป์บั้งไฟล้าน <laughs> แชมป์บั้งไฟล้าน
เขาบอกเลยครับ เขาเรื่องไฟล้านมาแล้ว